ฟรีโอ้ยครับดูครับ
โอ้โห
<laughs> ลูกนี้
ตบต้องหูครับ
โยนข่าว คืน
เราเพิ่งเห็นนะ
เดี๋ยวจะมีช็อตเด็ด น่าจะมีช็อตเด็ดต้องทำเลยครับต้องทำเลย ต้องทำเลยนี่ รอบสองรอบสาม
สมองมวยอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินแหละครับ แต่ว่าลูกบ้าบินดุดันกล้าชนกล้าแลกกล้าปะทะก็สี่มนุษย์นะครับ
โอ้โหต่อย นี่เขาวัดหัวใจวัดอาวุธกันถึงแล้วนะครับถึงแล้วครับ
แต่ว่าลูกที่นี่ครับเตะซ้ายกับโยนเข่าซ้ายเนี่ยครับ
โอ้โห
รับมากยกนี้ยังไม่เร่งครับแลมพาร์ด หลังจากยกแรก ออกหนักๆครับแข้งขวาได้
ไม่ มีใครหยุดจริงๆนะครับ
แข้งขวาอีกเมตรอ้าวครับสามแรกไป
ทีต่อที
อ้าวครับ
โอ้ขวากับขวาคน
ตรง โอ้โหฮุกซ้ายฮุกซ้าย
โอ้ยซ้ายครับ
เอาคืน
ขวา แม่อย่าไปไหนครับ แฟนพันธุ์แท้ทั้งหลายทั้งเมืองไทยและต่างประเทศ
นี่แหละครับ
อยู่ตรงนี้ดูให้ดีครับ
โอ้ยครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับนี่ครับมวยไทยครับ มวยรุ่นใหญ่
จะให้ได้ใจพี่น้องแฟนมวยก็ต้องชกอย่างนี้แหละครับ
หรือจะมีความหวังอยู่ที่1,200,000 บาท
โอ้ย
ดูเดือดแห่งปีปีนี้
เอาอีกแล้วเอาครับตัดซ้าย แลมพาร์ด แลกคนละแข้ง
แม่ประสานงาครับ กลางอากาศ
แลมพาร์ดอย่ายอมนะ
ไม่หยุดจริงๆ ตามกันต่อครับดูของใหญ่ๆหนักๆใครหนักกว่ากัน เจาะล่างเลยครับ สลับหมัด1 2 3ขยับหลอก ไม่มีใครยอมแล้วครับโอ้โหลูกนี้จับมาแทงแรงมาก
อุ้ย
โอ้ย
เอาครับ
แลมพาร์ด โอ้โดน3 เม็ดแล้วโดน3
หมัดกับเขา
4
นี่แหละเพลงเข่าเพลงที่ สี่มนุษย์ถนัดมากที่สุดคือกงใน
แทงหนักรุนแรงมากเอาละครับเจอหมัดตัดลำตัวแล้ว1 2 3 แทงขวา
โอ้โห ต่อยหมัดมา 4-5 หมัดแต่ว่าสี่มนุษย์บอกขอแทงทีเดียว เอาคืน
ใครหล่นครับ
โอ้โหดูครับมาครับโยนเข่าซ้ายครับแลมพาร์ดเสียบซ้ายอีกดอกอ้าวขวามา
ต้องดู ใครจะหล่น
โอ้นี่ชื่นชมแลมพาร์ดนะ31 ปีแล้วนะครับ
โอ้ยครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับเสียบมาเสียบไปเสียบมาเสียบไป
ดูเลยครับ
เสียบมาต่อย
วันมาแรกครับ วันมาแรก โอ้โหแทงซ้าย สี่มนุษย์ เอาแล้วครับ สงครามเล่นเข่ามาแล้ว ปล้ำไม่ดีท้องทะลุ
มา
หมัด แทง
วัดกันเลยใครดีใครอยู่
หมัด หมัด
โอ้ดูครับ
แทงแทง
วันนี้ขอท้าพิสูจน์ให้รู้ว่าหัวใจใครจะใหญ่ใหญ่กว่าตับตัวจริงเสียงจริง
โอ้ยนี่ครับอ้าวครับหมัดกับเข่า ดู ใครจะอยู่ใครจะไปเสียบ
ใคร โอ้โห
อ้าว เสียบมา
ใครหมดครับ
เสียบไป
ใครจะหมดต่อย
ต่อยมาเสียบไป
สี่มนุษย์แทง
อ้าวเสียบไป
โอ้โห
เสียบมา เสียบไปครับ
ต้องปรบมือให้ครับต้องปรบมือให้เขาเลย
โอ้ แหลมพาแทง
เออเฮ้อ
เน้นแล้วเจาะยาง สี่มนุษย์แทง
อีกแล้วครับ อีกแล้วครับท่าน
คนละที
โอ้ย
โอ้ โห
เอาละครับใครจะหมดหมัดมาแล้ว
จัดหนัก
หมัดมาเหมือนกัน
เอา โอ้โห
เออเฮอล้านสอง
โอ้อ้าว
ล้านสองครับมี
มา
เอา
โอกาสแล้ว
ไปเสียบอ้าวเสียบ
อ้าวเผไปแล้ว
โอ้ โอ้โห
มาโอ้โหอ้าวครับ
ยังไม่ไปครับ ยังไม่ไปครับ
โอ้โหไม่มีหยุดจริงๆเลยครับ
โอ้ไม่สนใจครับแลมพาร์ด
ต้องปรบมือให้
โยนเข่า เสียบมา
ต้องให้เขาเลยครับ
อ้าวเสียบไป
ปรบมือล้านสองใครได้
ครับมาติดตามครับตอนนี้สี่มนุษย์ก็เล่นเพลงเข่าเหมือนเดิมครับของชอบของถนัด แต่ว่าแลมพาร์ดครับวันนี้ โอ้โห
สู้กันจริง
อาวุธนั้นน่ากลัว
หัวใจเพชรทั้งคู่น้ำบานต่อน้ำบานแล้วครับ แลมพาร์ดมีทีเด็ดอยู่ที่หมัด ในขณะที่จุดขายของสี่มนุษย์ก็คือทั้งหมัดและเข่า
โอ้โหดูครับนี่ยกสี่แล้วนะครับยังยืนซดกันอย่างนี้เลย
นี่เป็นเกม คนชนคนแล้วนะครับ
ยังไม่มีใครยุบใครช็อตให้เห็น หัวใจใหญ่กว่าตับ
ทั้งสามอย่างครับหมัด แล้วก็เข่า อ้าวดูครับ
ตอนนี้ดวลเข่า
แล้วเผลอครับ
ไม่ลงครับ ไม่ลงก็ชนกันต่อ
หมัดมา
โอ
หมัดกับหมัด้แลกกันครับ
โอ้ยโดนครับ หมัดมาอีกแล้วครับ
แลกแล้วนะครับแลกกันแล้ว
โอ้ย
แลกหมัดแล้วกลายเป็นมวยสากลไปแล้วครับ ตีกันต่อมีศอกกับสี่มนุษย์
โอ้
โอ้ย
หมัดมาเข้าไป เข้ามาเข้าไป เข้าโอ้ยแหลมครับ หมัดเจอเข่า
บำรุงไม่ดีนี่
เสียบ
อยู่ไม่ได้นะครับ
คนละเม็ดมาคนละเม็ด
โอ้มวยไม่ใช่มวย100 ปอนด์นะคุณธนกรนี่
นี่
143 ปอนด์นะครับ
โอ้แล้ว
บำรุงไม่ถึงนี่ไปแล้วครับ
หมัดโอ้ยมาครับหมัดเริ่มจะแรงขึ้นแต่ว่าเข่าก็หนัก
ไม่หยุด เอาแล้วครับ
โอ้
ต้องชมจริงๆครับ สุดยอดจริงๆครับ
ไม่หยุด มา
หมัดหมัด
ใครดีใครอยู่
โอ้ย ท่านที่เป็นโรคหัว้ใจครับท่านที่เป็นโรคหัวใจ
โอ เสียบ
ไม่ดูก็ได้นะครับ
อ้าวครับแข้งมาแล้วครับ
โอ
ต่อย้ รวบแล้วครับลูกนี้
เงี่ยงปลาดุก เงี่ยงปลาดุกครับ ปิดดาวได้เลยครับ
ดันแล้วแทงแลมพาร์ดเสียบ
โอ้หัวใจของใคร โอ้ เอาละอีกแล้วครับ แม่ลูกศิษย์สมรักคนนี้ ก๊อปปี้มาเลยครับ
ออกแข้งซ้ายเยอะๆออกแข้งเยอะๆ
โอ้โห ไม่หยุดครับ แสนบาทสำหรับคู่ดูเดือดได้ไม่ได้
ครับอยู่ที่3 นาทีของยกสุดท้ายครับขวา เตะขวา แลมพาร์ด
ไม่มีหยุดกันเลยจริงๆครับ
แลมพาร์ดพยายาม เล่นอาวุธยาวๆแล้วครับแต่ว่าสี่มนุษย์ไม่สนครับเข้าไปกอด แล้วตีเข่า
มีบูในกันแล้วนะครับ น่าจะเห็น แล้วครับว่าสุดท้าย
โอ้แล้วดูครับอ้าวครับคู่นี้อะไรจะเกิดก็ต้องดูกันตรงนี้แหละครับ คนหนึ่งอาวุธหลากหลายแต่ว่าอีกคนหนึ่งเหลี่ยม
สมองมวยครับอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงิน
สมรักเชียร์จนเหนื่อยแล้ว
สั่งให้เดินอีกหน่อยครับฝั่งของแลมพาร์ด
วรที
อ้าว ล็อก
ดันเดินเลยแลมพาร์ดเบิ้ลขวาไปแล้วก็เติมด้วยซ้าย
เล่นแข้งแล้วครับเล่นแข้งแล้ว รวบแล้วติดเชือกตี
เดินอีกหน่อยครับหมัดมาโอ้โหโดนหมัดครับหมัดมา1 2 3โอ้หมัดมาอ้าว
โอ้โหล้วง
ปล่อยให้จุก
รวบแล้วจะทำยังไงต่อ
รวบได้เปรียบ รวบได้เปรียบครับ โอ้ทอง เวลาเงินเวลาทองครับ
โอ้ ไม่หยุดจริงๆครับอ้าวจับได้ โยนข่าวตีอีกดอกครับ
หลังจากที่เวลาคุมแล้วครับ
ช็อตสุดท้ายครับอ้าวไม่ยอมครับไม่ยอม
เอาอีกทำได้ต้องทำครับทำได้ต้องทำ รวบเอาทิ้ง ไม่ลงครับไม่ลงก็ได้ตีเอาเลยครับ game over ไปแลมพาร์ด พอเทพสุทิน เฉือนชนะคะแนนสี่มนุษย์สอสริญญาไปแบบดุเดือด